จะเป็นอย่างไรเมื่อสุดยอดมือสไนเปอร์ได้รับภารกิจไปคุ้มครองสถานีน้ำมันที่มีความสำคัญมากเพราะที่นั่นโดนผู้ก่อการร้ายโจมตี แต่ภารกิจในครั้งนี้ก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้น เพราะสิ่งที่พวกเขาต้องเจอนั้นก็คือสุดยอดมือสไนเปอร์เหมือนกัน ที่เก่งและมีข้อมูลจนทำให้ทีมของพระเอกเนี่ยต้องไปลองอยู่เรื่อยไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปั๊กสตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้เนี่ยก็มีชื่อเรื่องว่า Sniper Ghost Shooter 2016 สไนเปอร์เพชฌฆาตไร้เงาสำหรับในภาคนี้ก็เป็นภาค 6 แล้วนะครับ เรื่องราวในภาคนี้จะเป็นอย่างไร พระเอกจะจัดการกับมือสไนเปอร์ฝั่งนั้นได้หรือไม่ เราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ศูนย์สั่งการโดรน JSOC Black Site ประเทศตุรกี ด้านเจ้าหน้าที่ก็กำลังหาเป้าหมายในการโจมตีในครั้งนี้ ก่อนที่หนังจะตัดไปด้านผู้ก่อการร้าย พวกมันก็กำลังนำตัวนักโทษชาวอเมริกันมายังที่แห่งหนึ่ง แต่ในตอนนั้นมือสไนเปอร์ของกองทัพก็ได้มาซุ่มรออยู่แล้ว และพอหอสั่งการสามารถระบุได้ว่าตัวประกันพวกนั้นเป็นคนอเมริกัน เขาก็ได้ให้มิลเลอร์และทีมเตรียมตัวยิงได้เลย แต่ระหว่างที่พวกมันกำลังจะให้เด็กจัดการตัวประกันพวกนี้ ด้านแบรนดอนเบกเกตพระเอกของเราก็ได้รับคำสั่งให้ยิง แต่ทว่าพระเอกของเราเนี่ยกำลังเลไม่กล้าลงมือนะครับ ก่อนที่เด็กคนนั้นจะได้ทิ้งมีดลง แต่พระเอกของเราก็ไม่กล้ายิงออกไปอยู่ดี จนคนในทีมได้ลั่นไกออกไป แต่มันก็ไม่โดนนะครับ จนพวกนั้นเริ่มลงมือจัดการตัวประกันก่อนที่มันจะหนีกันไป ด้านพระเอกและทีมที่เห็นแบบนั้น ก็เริ่มลงมือจัดการพวกนั้นไปทีละคน และในตอนนั้นก็ได้มีฮอมายิงสนับสนุนด้วย ส่วนทางด้านฝั่งผู้ก่อการร้าย มันก็หนีไปทางบกและทางน้ำนะครับ แต่พอศูนย์คุมโดรนสามารถตรวจจับเป้าหมายได้แล้ว พวกเขาก็สั่งยิงเพื่อจัดการเป้าหมายทันที หลังจัดการเสร็จด้านมิลเลอร์ก็มาบอกพระเอกนะครับว่าพระเอกลังเลไม่ยิง และเราก็มีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ตัดมาที่อิสตันบูลประเทศตุรกี หลังจากทำภารกิจเสร็จพระเอกและทีมก็ได้มาคุยและดื่มกันที่บาร์แห่งหนึ่ง แต่ทว่าในตอนนั้นคนในทีมเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องที่พระเอกไม่ลงมือยิงออกมา ด้านพระเอกที่กำลังเสียใจอยู่ เขาก็เดินออกไปดื่มคนเดียว ก่อนจะมีเพื่อนเดินมาคุยด้วย เพื่อปลอบใจให้เขาดีขึ้น และสักพักพระเอกก็หันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มองเขา เขาเลยเดินตามเธอไปจนไปถึงใต้สะพานแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพระเอกของเราเนี่ยจะรู้จักผู้หญิงคนนี้นะครับ แต่ทว่าในตอนนั้นก็มีมือสไนเปอร์กำลังเล็งอยู่บนตึกเพื่อจัดการพระเอกทิ้ง แต่ก็โชคดีนะครับที่บิดเวลเข้ามาจัดการกับมือสไนเปอร์คนนั้นได้พอดี เลยทำให้พระเอกของเราเนี่ยรอดตายมาได้ ก่อนที่บิดเวลจะติดต่อไปหาพระเอกเพื่อนัดไปเจอกันอย่างที่แห่งหนึ่ง และพอเจอกันแล้วเขาก็บอกพระเอกไปนะครับว่าพระเอกเนี่ยมีค่าหัวถึง 150,000 ยูโรหลังออกมาจากรัสเซีย และพวกนั้นก็ให้จับตายพระเอกซะด้วย แต่ทว่าในตอนนั้นก็มีสายโทรเข้ามา เลยทำให้เขารู้ว่าพระเอกอยู่ที่นี่ เขาเลยเข้าไปจัดการกับมือสไนเปอร์คนนั้นเพื่อช่วยชีวิตพระเอกเอาไว้ ตัดมาที่บนเรือพระเอกและทีมก็มารับทราบภารกิจต่อไปที่ต้องทำกัน ก่อนที่สเลเตอร์โรบินผู้ดำเนินการศูนย์เชื่อมกองทัพพลเรือนจะเข้ามาพร้อมบอกข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับภารกิจในครั้งนี้ ซึ่งภารกิจในครั้งนี้ก็จะมีผู้พันบาบาเยฟเป็นคนประสานงานกับกองทัพจอร์เจียให้ เนื่องจาก CFC ขอให้คุ้มกันท่อน้ำมันทรานจอร์เจียนที่มีทหารและเจ้าหน้าที่คุ้มกันอยู่แล้ว แต่ทว่าในเขตก่อสร้างตรงจอร์เจียด้านนอกนั้น มีทั้งกบฏและกลุ่มหัวรุนแรงจากอัฟกานิสถานและอิรักคอยซุ่มโจมตี ทาง CFC เลยต้องการให้ทีมของพระเอกที่มีฝีมือมากกว่าไปจัดการพลซุ่มยิงที่จัดการเจ้าหน้าที่วิศวกร และระเบิดโครงสร้างท่อน้ำมันหลักทิ้ง โดยมีสายในพื้นที่รายงานมาว่าพลซุ่มยิงคนนั้นมีชื่อว่าโลชานกาสคอฟหรือในนามอาบูนอับดุลลาถูกฝึกโดยหน่วย SAS หน่วยปฏิบัติการพิเศษทางอากาศ และมีนักรบจีฮัดอีกหนึ่งคน และในครั้งนี้พระเอกและทีมต้องคอยคุ้มกันเศรษฐีออสเตรียอย่างคิลเลียนกูนที่เป็นเป้าหมายของกาสคอฟที่มีนัดไปดูสถานีกัดนาบที่ด้านนอกของทบิลีซีจอร์เจีย เพื่อไปพบหัวหน้าเผ่าเพื่อเจรจากัน และต้องไปจัดการพลแม่นปืนคนนั้นด้วย และภารกิจในครั้งนี้ก็จะมีโดรนด้านบนคอยสนับสนุนภารกิจในครั้งนี้ด้วย หลังจากประชุมแผนการเสร็จทั้งหมดก็ได้แยกย้ายกันไป ก่อนที่หนังจะตัดไปที่สถานีน้ำมันกัสนาบทบิลีซีจอร์เจีย พระเอกและทีมก็ได้นั่งฮอมาคุ้มกันที่นี่ โดยมีมิลเลอร์คนที่ร่วมภารกิจกับพระเอกในตอนต้นเรื่องที่มารออยู่แล้ว ส่วนทางด้านผู้พันเขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องนำโดรนสามลำขึ้นบินเพื่อเฝ้าระวังที่นั่นไว้ ตัดไปด้านสเลเตอร์เธอก็ได้พูดรายละเอียดคร่าวๆของคิเลียนกูนให้ทุกคนฟัง ว่าคิเลียนกูนนั้นเป็นเศรษฐีน้ำมันที่ต้องการให้ยุโรปตะวันออกไม่ต้องใช้แก๊สจากยูเครนเลยทำให้คิเลียนกูนต้องเป็นคนที่มันต้องจัดการทิ้ง และในตอนนี้เขาก็กำลังเดินทางมาโดยใช้รถเกราะกันกระสุนที่มีอาวุธครบมือเพื่อเจรจากับหัวหน้าเผ่าตอน1 ทุ่มเรื่องสิทธิ์ในพื้นที่ที่จะมีการสร้างท่อน้ำมันผ่านไป ก่อนที่หนังจะตัดไปด้านกลุ่มกบฏเขาก็ได้ส่องกล้องดูรถของคิเลียนกูนที่ขับผ่านมาเพื่อเตรียมจัดการกับเขา ส่วนทางด้านทีมของพระเอกนั้นก็กำลังวางกำลังตามจุดยิงต่างๆ แต่ทว่าในตอนนั้นมันก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไร ตัดไปด้านกาสคอฟและทีม หลังจับตำแหน่งรถของคิเลียนกูนได้แล้ว เขาก็ได้ลั่นไกออกไปจนทำให้คนขับเสียชีวิต และเกิดการพลิกคว่ำของรถขึ้น เจ้าหน้าที่ที่เห็นแบบนั้นเลยลงมายิงคุ้มกันให้กับคิเลียนกูนจนทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเกิดการยิงปะทะกันขึ้น ส่วนทางด้านกาสคอฟที่เห็นทีมของพระเอกแล้วมันก็ลั่นไกออกไปจนสามารถจัดการมือสไนเปอร์เพื่อรวมทีมของพระเอกลงไปได้หนึ่งคน แต่ตอนนั้นพระเอกก็ยังไม่เห็นตำแหน่งของมือสไนเปอร์คนนั้น ก่อนที่กาสคอฟจะลั่นไกไปใส่คิเลียนกูนซ้ำอีกนัด ส่วนทางด้านศูนย์สั่งการโดรนตอนนี้ก็ได้ส่งโดรนไปหาเป้าหมายทันที แต่ขณะที่ตรวจจับความร้อนได้ คนบังคับโดรนก็บอกว่าอาจจะเป็นดาวเทียมไม่ใช่กลุ่มกบฏ ก่อนที่กาสคอฟจะลั่นไกจัดการคนในทีมของพระเอกลงไปได้อีกหนึ่งคน เรียกได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยฝั่งของพระเอกเป็นรองมากนะครับ แต่สักพักโดรนที่ตรวจจับความร้อนก็สามารถระบุตำแหน่งของกลุ่มกบฏได้ พร้อมกับยิง missile ไปจัดการเป้าหมายทันที หลังเคลียร์เป้าหมายเสร็จเจ้าหน้าที่คุ้มกันก็ได้พาคิเลียนกูนออกมา ซึ่งในตอนนั้นเขาก็ยังไม่ตายนะครับ แต่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่วนทางด้านพระเอกเขาก็รีบไปหาเพื่อนร่วมทีมที่โดนมือสไนเปอร์คนนั้นยิง สักพักสเลเตอร์และเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ามาตรวจดูจุดเกิดเหตุทันที และพวกเขานั้นก็ได้เจอกระสุนสไนเปอร์ที่กาสคอปใช้ ซึ่งมันก็คือสเปนบาร์กระสุนที่ใช้ต่อต้านรถถังนะครับ จึงทำให้มันสามารถยิงทะลุรถเกราะกันกระสุนได้ หลังจากกลับมาฐานแล้วพระเอกเนี่ยก็มั่นใจ แล้วบอกผู้พันไปว่าการสคอปเนี่ยยิงไม่ได้แน่นอน ดังนั้นคุณหรือคนในทีมต้องเป็นคนให้พิกัดกับการสคอปไป แต่ทว่าในตอนนั้นมิลเลอร์เนี่ยก็ได้เข้ามาห้ามไว้นะครับเพราะพระเอกเนี่ยกำลังก้าวร้าวเกินไปจากการเสียเพื่อนร่วมงานในทีม แต่ในตอนนั้นผู้พันก็ตอบกลับมาแค่ว่าอเมริกาสนใจแค่ตอนที่คุณตาย ซึ่งมันก็ทำให้พระเอกของเราเนี่ยเดือดมากนะครับเพราะมันต้องมีหนอนบ่อนไส้ในนี้ แต่ทว่าพระเอกเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นะครับและเขานั้นก็ต้องทำภารกิจนี้ต่อให้เสร็จตัดไปที่ภูเขาแก้นคอเคซัสความสูง 4,000 เมตร พระเอกและพลฉีเปาก็กำลังมุ่งหน้าไปทำภารกิจกัน ซึ่งพวกเขาก็ได้เข้าไปที่ร้านแห่งหนึ่ง ก่อนที่พลฉีเปาจะเตือนพระเอกไปว่าห้ามพูดภาษาอังกฤษเด็ดขาด พอพวกนั้นจ่ายพวกเขา แต่พอเดินเข้าไปได้สักพัก พวกนั้นก็ได้เข้ามาจัดการพระเอกทันที แต่พระเอกของเราก็สามารถจัดการพวกนั้นลงไปได้ ก่อนที่เขาจะได้เอาปืนขู่หัวหน้าของพวกมันไป แต่สุดท้ายพวกเราก็ได้รู้นะครับว่าคนพวกนี้เนี่ยก็เป็นทหารเหมือนกัน และพระเอกของเรานั้นก็ต้องการมาขอความช่วยเหลือจากพวกเขา เนื่องจากพระเอกคิดว่าในกองทัพต้องมีหนอนบ่อนไซซึ่งนั่นก็คือผู้พันบาบาเยฟหรือไม่ก็ลูกน้องเขาจึงทำให้เพื่อนเขาโดนเก็บไป ด้านหัวหน้าทหารที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็แนะนำให้พระเอกของเราเนี่ยไปหาความจริงจากกาสคอฟนะครับ จากนั้นพวกพระเอกก็ไปประจำจุดกัน แต่ขณะที่ซุ่มรออยู่นั้นก็มีโจรกลุ่มหนึ่งกำลังขโมยของบางอย่างไป และของบางอย่างที่ว่านั้นมันก็ต้องมีการเข้ารหัสด้วย ด้านหัวหน้าทหารที่เห็นแบบนั้น เขาเลยให้พระเอกจัดการยิงพวกนั้นทิ้งไป แต่ทว่าพระเอกเนี่ยก็อยากจับพวกนั้นนะครับ เขาเลยต้องโชว์ฝีมือให้กับหัวหน้าทหารดู แต่พอไปถึงผู้หญิงคนที่กำลังถือของออกไปนั้นเธอก็บอกให้ช่วยถือด้วย และสักพักผู้ชายคนก็ออกมา แต่ขณะที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังยกปืนขึ้นมายิง ด้านหัวหน้าทหารที่ซุ่มอยู่ก็ลั่นไกออกไป ก่อนที่พระเอกและทีมจะสามารถจัดการโจรพวกนั้นลงไปได้ หลังจากกลับมากันแล้วพระเอกและหัวหน้าทหารเนี่ยก็ได้ไปดื่มกัน ซึ่งด้านหัวหน้าทหารเนี่ยก็ได้บอกว่าเขารู้จักโทมัสเบเกตพ่อของนายดี เนื่องจากว่าตอนนั้นเราเป็นศัตรูกัน ก่อนที่เขาจะเล่าเรื่องตอนที่เขาไปรบว่าตอนนั้นมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งถือระเบิดออกมา แต่ในหัวเขาก็คิดว่าเด็กคนนั้นอาจจะเอาขนมปังมาให้ หรือไม่ก็เอาระเบิดมาคืน แต่สุดท้ายเด็กคนนั้นก็เลือกปล่อยระเบิดลงพื้น จนทำให้ทหารที่อยู่ตรงนั้นตายทั้งหมด เนื่องจากว่าเขาลังเลไม่จัดการกับเป้าหมายคนนั้น เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น และมือสไนเปอร์ทุกคนนั้นก็ต้องเคยเป็นแบบเขามาก่อนเหมือนกัน ซึ่งมันก็เหมือนพระเอกในตอนต้นเรื่องนะครับที่เขาไม่กล้าลั่นไกออกไป จากนั้นพระเอกก็ติดต่อไปหามิลเลอร์ ซึ่งด้านมิลเลอร์เนี่ยก็บอกว่าคนที่เราจัดการที่สันเขาไม่ใช่กาสคอฟแต่เป็นน้องเขยของมัน และตอนนี้พวกเขาก็กำลังเปลี่ยนไปเฝ้าระวังจุดใหม่กัน ส่วนเรื่องบาบาเยฟนั้นเขาสืบมาแล้วเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ก่อนจะบอกให้พระเอกอยู่ที่นั่นเพื่อตามสืบเรื่องนี้ต่อไป จากนั้นพวกพระเอกก็ได้ขับรถสกีหิมะไปซุ่มดูอะไรบางอย่าง จนทำให้เราได้รู้ว่านายทหารคนที่พระเอกมาหานั้นเป็นหน่วยรบของรัสเซียที่รู้จักกับพ่อของพระเอกและเคยเป็นศัตรูกันมาก่อน แต่ตอนนี้เขามาเป็นยามคุ้มกันสมาคมพลังงานยูโรเอเชียนไม่มีลูกไม่มีเมีย ส่วนคนที่เหลือนั้นก็ได้เอาระเบิดไปวางดักผู้เชเชนที่จะมาถล่มพวกเขา ก่อนจะรายงานไปให้ผู้พันทราบว่าพวกนั้นกำลังมา จากนั้นพระเอกผู้พันและคนอื่นก็ได้ไปหาที่ซุ่มเพื่อรอจัดการกับพวกนั้น แต่สักพักพวกนั้นก็เปิดฉากยิงใส่พวกพระเอกก่อนนะครับพระเอกเลยให้ซายิดส่องกล้องหาตำแหน่งพวกนั้นก่อนที่เขาจะลั่นไกออกไปจนทำให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยเริ่มยิงต่อสู้กันนะครับซึ่งพวกนั้นเนี่ยมันก็บุกมาเยอะมากด้านผู้พันได้เห็นว่าพวกนั้นเข้ามาใกล้แล้วเขาก็ได้กดระเบิดที่ฝังไว้เพื่อจัดการกับพวกนั้นแต่ทว่าพวกนั้นเนี่ยมันก็มี RPG นะครับก่อนจะยิงไปใส่บ้านที่ผู้พันหลบอยู่และยิงไปใส่พระเอกด้วยจนทำให้พระเอกและซายิดต้องโดดหลบจนกลิ้งตกเขากันไปแต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยก็ยังไม่ตายนะครับก่อนที่เขาจะมาซุ่มยิงต่อทันทีส่วนทางด้านทหารที่บุกเข้ามากำจัดพวกเขามันก็ได้บุกเข้าไปจับตัวผู้พันที่อยู่ในบ้านจนทำให้ด้านพระเอกของเราที่ซุ่มดูอยู่เนี่ยเห็นว่าพวกลูกน้องของผู้พันเป็นฝั่งเดียวกับพวกนั้นแถมด้านซายิดก็ยังเข้ากับพวกนั้นไปด้วยและในขณะที่มันกำลังจัดการผู้พันทิ้งพระเอกก็ลั่นไกจัดการพวกนั้นไปทีละคนจนหมดจนสามารถช่วยชีวิตผู้พันได้สำเร็จนะครับเมื่อจัดการเสร็จพระเอกและผู้พันก็เห็นโดรนบินผ่านมาด้านผู้พันอีกคนที่อยู่ศูนย์บังคับโดรนที่เห็นแบบนั้นเขาก็ได้ส่งคนไปรับพระเอกกลับมานะครับและในตอนนั้นก็มีคนบอกพระเอกให้ไปติดต่อคนคนหนึ่งที่ศูนย์ปฏิบัติการเพราะเขาสามารถพาพระเอกไปหากาสคอฟเพื่อถามข้อมูลที่พระเอกอยากรู้ได้แต่มันก็มีโอกาสน้อยมากนะครับและพระเอกก็มีเวลาจัดการเรื่องนี้ภายใน36ชั่วโมงเท่านั้นก่อนที่เขานั้นจะต้องกลับไปรายงานตัวที่สถานีน้ำมันกัดนาฟด้านพระเอกที่รู้แบบนั้นเขาก็ได้ไปหามาเตอร์เชสทันทีเพื่อขอให้มาเตอร์เชสช่วยพาเขาไปหากาสคอฟซึ่งด้านพระเอกเนี่ยก็ต้องการเอาศพของน้องเขยกาสคอฟไปแลกกับข้อมูลที่สงสัยอยู่นะครับเนื่องจากว่ากาสคอฟเนี่ยต้องการเอาศพของน้องเขยมันกลับไปทำพิธีตามศาสนานะครับแต่ทว่าในตอนนั้นมาเตอร์เชสเนี่ยก็เตือนพระเอกไปนะครับว่าการทำแบบนั้นมันเสี่ยงเป็นอย่างมากแต่พระเอกก็ยังยืนยันนะครับว่าเขาจะไปหากาสคอฟก่อนที่พระเอกนั้นจะเดินทางทันทีแต่ระหว่างที่เดินทางกันอยู่นั้นก็มีโดรนบินผ่านมาเขาเลยให้พระเอกทักทายมันก่อนตายส่วนทางด้านศูนย์ควบคุมโดรนตอนนี้ก็สามารถตรวจจับกลุ่มคนได้นะครับและคิดว่าเป็นศัตรูเขาเลยเรียกผู้พันมาดูระหว่างที่เดินกันอยู่นั้นชายตาบอดก็ได้บอกว่าเขาเป็นนักธรณีวิทยาซึ่งน้ำมันและแก๊สจะทำให้โลกนี้สามารถดำเนินต่อไปได้และท่อน้ำมันทานจอร์เจียนนั้นก็คือเกมการเมืองที่ใหญ่ที่สุดซึ่งผู้เล่นหลักๆก็อยู่ที่โต๊ะนายชาและกาสคอฟแค่เบี้ยตัวหนึ่งในเกมก็ยังเป็นไม่ได้เลยพอเดินไปได้สักพักก็ถึงจุดหมายที่พวกกาสคอฟอยู่นะครับเขาเลยบอกให้พระเอกยกมือขึ้นแต่พระเอกของเราเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับเพราะว่าเขานั้นไม่ต้องการเอามือออกจากปืนก่อนที่ชายตาบอดเนี่ยจะได้ยื่นกล่องที่เป็นชิ้นส่วนศพของน้องเขยกาสคอฟไปให้เพื่อให้กาสคอฟเอาไปประกอบพิธีตามศาสนานะครับจากนั้นพระเอกก็ได้ให้ชายตาบอดถามพวกนั้นไปว่าใครเป็นคนให้พิกัดกับทีมแม่นปืนแต่พวกนั้นมันก็บอกมาว่าพระเจ้าเป็นคนบอกนะครับซึ่งมันก็ยังไม่ใช่คำตอบที่พระเอกอยากได้นะครับก่อนที่กาสคอฟจะมายืนยันว่าเขาไม่ได้โกหกและเขาจะชนะศึกนี้อาจไม่ใช่รุ่นเขาแต่รุ่นลูกรุ่นหลานเขาจะชนะแต่ระหว่างที่กาสคอฟพูดอยู่นั้นพระเอกก็เหลือบไปเห็นพวกนั้นกำลังใช้อุปกรณ์บางอย่างเช็คอะไรอยู่นะครับก่อนที่กาสคอฟจะไล่ให้พวกพระเอกกลับไปแต่ทว่าพระเอกของเราเนี่ยก็อยากได้คำตอบนะครับเขาก็ให้ชายตาบอดถามไปซึ่งชายตาบอดเนี่ยก็ถามไปนะครับว่าถ้าเกิดคุณไม่มีพิกัดคุณก็ไม่สามารถยิงพลแม่นปืนได้ใครเป็นคนให้พิกัดด้านกาสคอฟที่เห็นพระเอกยังถามไม่เลิกเขาก็ได้เอามีดไปขู่พระเอกไว้แต่ทว่าตอนนั้นผู้พันที่สามารถระบุได้ว่าพวกนี้เป็นพวกกาสคอฟเขาก็สั่งปล่อย missile จัดการกับพวกนั้นทันทีด้านลูกน้องของกาสคอฟที่ดูเครื่องบางอย่างอยู่เมื่อเห็นว่ามี missile ถูกยิงมาทางนี้เขาก็บอกกับกาสคอฟก่อนที่ทั้งหมดนั้นจะได้หลบหนีกันไป ตัดไปที่สถานีน้ำมันกัตนาฟประเทศจอร์เจีย พระเอกและมาสเตอร์เชดก็ได้กลับมาที่นี่ ซึ่งด้านพระเอกเนี่ยก็รายงานไปนะครับว่าเขาไม่ได้อะไรจากการไปเจอกัสคอฟแต่เขาเห็นลูกน้องของมันคนหนึ่งกำลังใช้อุปกรณ์ดูอะไรบางอย่างตลอดเวลา จนพวกเขาได้รู้ว่ามันคือคอมพิวเตอร์ Toughbook ที่ใช้วิทยุดาวเทียมนะครับซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ต้องการสื่อว่าพวกกาสคอฟสามารถระบุตำแหน่งได้จากโดรนของพวกเรา ก่อนที่มาสเตอร์เชดจะเสริมไป ว่าพวกนั้นอาจมีเครือข่ายโดรนจำลองแบบเรียลไทม์ก็ได้ แต่ว่าด้านสเลเตอร์เนี่ยก็ไม่เชื่อนะครับก่อนจะมีสายจากผู้พันโทรเข้ามาเพื่อขอคุยกับพระเอกพร้อมติดต่อไปหามิลเลอร์ด้วยเช่นกัน ซึ่งด้านผู้พันเนี่ยก็ไม่โอเคนะครับที่พระเอกไปติดต่อกับกาสคอฟแต่ด้านพระเอกเนี่ยเขาก็พยายามบอกไปว่าพวกนั้นเนี่ยสามารถดูโดรนของพวกเราได้แบบเรียลไทม์และข้อมูลที่พวกมันได้มานั้นอาจมีการซื้อขายกันในตลาดมืดไม่มีอะไรปลอดภัย 100% แต่ทว่าด้านผู้พันเนี่ยก็ไม่คิดแบบนั้น และมั่นใจในระบบของตัวเองนะครับว่าพวกนั้นไม่สามารถแฮกได้อย่างแน่นอน ก่อนนี้เขานั้นจะบอกให้มิลเลอร์ไปคุมทีมอย่างพระเอกไม่ใช่ให้พระเอกคุมคุณ และเขานั้นจะเป็นคนดูแลข้อมูลเอง และผู้พันก็เรียกตัวพระเอกกลับมายังแบ็กซีเพื่อให้คุ้มกันคิเลียนกูล ก่อนที่พระเอกเนี่ยจะมาถึงสถานีน้ำมันกัสนาฟเพื่อรวมทีมกับเพื่อนอีกครั้งตัดไปที่กูไทซีประเทศจอร์เจีย พวกกาสคอฟก็กำลังนั่งดูข้อมูลที่ได้มาจากโดรนว่ามีมือสไนเปอร์ตำแหน่งไหนบ้าง เนื่องจากว่าตอนนี้ทางมิลเลอร์และทีมได้ข้อมูลมาว่าพวกกาสคอฟอยู่ที่นี่ พวกเขาเลยมาซุ่มเพื่อจัดการกับมัน และพอโดรนของกองทัพสหรัฐบินผ่านมา ลูกน้องของกาสคอฟก็ระบุตำแหน่งของมือสไนเปอร์ที่จะมาจัดการกับพวกมันทันทีว่าอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง ก่อนที่กาสคอฟจะลั่นไกสังหารไปทีละคนจนเกิดการยิงต่อสู้กันขึ้น แต่พวกทหารที่โดนกาสคอฟยิงไปนั้น ก็ยังไม่สามารถระบุตำแหน่งของกาสคอฟได้นะครับ รวมไปถึงทีมของมิลเลอร์ด้วยเช่นกัน จนกาสคอฟได้ลั่นไกจัดการมือสไนเปอร์ของทีมมิลเลอร์ไปหนึ่งคน ก่อนจะลั่นไกไปที่มิลเลอร์ทันที แต่ก็ไม่โดนนะครับเพราะติดก้อนหิน ด้านพระเอกที่เห็นแบบนั้นเขาเลยบอกให้ทุกคนถอดเสื้อเกราะออก เนื่องจากว่าเสื้อเกราะเนี่ยมี GPS ติดอยู่ เลยทำให้พวกนั้นรู้ตำแหน่งของพวกเรา ก่อนที่พระเอกและทีมจะเข้าไปเคลียร์บ้านหลังนั้น แต่ก็พบว่าพวกกาสคอฟเนี่ยได้หนีไปแล้ว พอสเลเตอร์มาถึงที่นี่พระเอกเนี่ยก็บอกเธอไปนะครับว่าพวกนั้นเนี่ยมาเจาะระบบของเราได้และเห็นแบบที่เราเห็น พอกลับมาฐานกันแล้ว ผู้พันโคโลเนลก็ถามไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น ด้านมิลเลอร์หัวหน้าทีมก็ได้อธิบายไป ว่ามันสามารถเจาะระบบ GPS ของเราได้ จนทำให้มันรู้ตำแหน่งของพวกเรา ด้านผู้พันที่เห็นแบบนั้น เขาก็จะตรวจสอบเรื่องนี้อีกทีนะครับพร้อมสั่งให้ทีมปิด GPS เพื่อเอาคืนพวกนั้น หลังจากผู้พันไปหาข้อมูลมาแล้ว เขาก็ได้เอาภาพดาวเทียมให้กับมิลเลอร์ดู และพบว่าพวกกาสคอฟเนี่ยกำลังมุ่งหน้าเพื่อมาโจมตีสถานีโคเบเลติพรุ่งนี้ เพื่อทำลายและจัดการทุกคนทิ้ง ซึ่งในการประชุมเนี่ยพวกเขาก็มีแผนกันว่าจะอพยพคนที่ไม่เกี่ยวข้องในสถานีออกไป ก่อนที่มันจะมาถึงเพราะถ้าเกิดพวกมันทำสำเร็จจะส่งผลให้ท่อน้ำมันหลายร้อยกิโลพัง ส่วนทางด้านกาสคอฟลูกน้องของมันก็รายงานว่า ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่มีข้อมูล GPS แต่พวกเราก็ยังสามารถดูผ่านโดรนได้ ซึ่งมันก็ทำให้เราได้รู้นะครับว่าพวกของกาสคอฟเนี่ยสามารถเจาะระบบ GPS และระบบโดรนของกองทัพสหรัฐได้ จนทำให้พวกกาสคอฟเนี่ยรู้ว่าทีมของพระเอกนั้นได้ออกมาจากสถานีน้ำมันกัสนาฟแล้ว พอพวกนั้นคิดว่าเราจะไปรวมพลกันที่โคเบเลติพรุ่งนี้ และพวกกาสคอฟเนี่ยก็ใช้ข้อมูลหลอกนะครับเพื่อทำให้พระเอกและทีมคิดว่าพวกมันกำลังมุ่งหน้าไปที่นั่นตัดไปด้านพระเอกและทีมตอนนี้ที่กำลังนั่งรถเพื่อไปยังโคเบเลติกัน ซึ่งพระเอกเนี่ยก็เล่าไปว่าทหารจอร์เจียกำลังมาปะทะกับศัตรูและนั่นอาจทำให้สถานีน้ำมันและคิลเลียนกูลโดนโจมตีได้ แล้วมันก็หลอกให้พวกเราไปคุ้มกันอีกที่หนึ่งด้านมิลเลอร์ที่เห็นแบบนั้นเขาก็เชื่อในความคิดของพระเอกนะครับก่อนที่เขาจะให้ทีมติดต่อกลับไปหาผู้พันแต่ว่าวิทยุเนี่ยมันก็ขาดไปประมาณ15 กิโลเมตรได้แล้วพวกเขาเลยรีบหันรถกลับทันทีตัดไปด้านกาสคอปตอนนี้หลังจากที่คิดว่าสามารถหลอกพระเอกไปได้แล้วพวกมันก็ได้บุกเข้าไปโดยเป้าหมายของกาสคอปเนี่ยก็คือการจับเป็นคิเลียนกูลมาให้ได้นะครับก่อนที่พวกมันจะเช็คว่าไม่มีสัญญาณของพลแม่นปืนที่นี่พร้อมกับได้ลบความร้อนจุดที่พวกมันอยู่ในระบบออกไปและตอนนี้พวกของกาสคอปก็ได้มาถึงสถานีน้ำมันเรียบร้อยแล้วก่อนที่หนังจะตัดไปด้านสเลเตอร์ซึ่งเธอเนี่ยก็ยังคงมั่นใจและเชื่อเหมือนเดิมนะครับว่าพวกนั้นไม่สามารถเจาะระบบของเราได้แต่ทว่าในตอนนั้นพวกกาสคอปก็ได้เริ่มยิงระเบิดเข้าไปจนทำให้เกิดการปะทะกันขึ้นซึ่งมันก็ทำให้ตอนนี้สเลเตอร์เนี่ยเชื่อพระเอกแล้วนะครับว่าพวกมันสามารถเจาะระบบเอาข้อมูลมาจากเครือข่ายโดรนได้ระหว่างที่กำลังปะทะกันนั้นสเลเตอร์ก็ติดต่อไปยังศูนย์ควบคุมโดรนเพื่อสั่งห้ามบินโดรนมาที่นี่เพราะพวกของกาสคอปจะเจาะเอาข้อมูลของเราไปและถ้าเกิดโดรนบินผ่านมาที่นี่พวกมันจะได้ข้อมูลและอาจทำได้มากกว่านี้ส่วนทางด้านผู้พันเขาก็ได้หยิบปืนเพื่อไปยิงต่อสู้กับพวกของกาสคอปที่บุกเข้ามาประชิดที่นี่ประกอบกับในตอนนั้นรถของพระเอกและทีมเนี่ยก็ได้มาถึงที่นี่แล้วเช่นกันก่อนที่มือสไนเปอร์แต่ละคนจะได้ไปหาที่สูงเพื่อซุ่มยิงจัดการกับพวกนั้นหลังจากได้ตำแหน่งกันแล้วพวกเขาก็จัดการพวกของกาสคอปไปทีละคนซึ่งด้านกาสคอปที่เห็นว่ามีมือสไนเปอร์มาที่นี่แล้วมันก็สั่งให้ลูกน้องหาตำแหน่งมือสไนเปอร์ทันทีเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยพวกของกาสคอปเสียเปรียบมากนะครับเพราะนอกจากจะต้องปะทะกับด้านหน้าแล้วยังโดนซุ่มยิงจากโดยรอบอีกด้วยและในตอนนั้นทางศูนย์ควบคุมโดรนก็ได้ระงับฝูงบินแล้วจนทำให้พวกของกาสคอปไม่มีสัญญาณในการหาตำแหน่งของมือสไนเปอร์อีกต่อไปแต่ทว่ากาสคอปเนี่ยมันก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับและสั่งให้ลูกน้องหาต่อไปก่อนที่มันจะลั่นไกไปใส่ทหารที่อยู่ด้านข้างผู้พันซึ่งด้านผู้พันเนี่ยก็เตือนทหารคนนั้นไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่ทันจนทำให้ทหารคนนั้นถูกจัดการล่วงลงไปส่วนทางด้านพระเอกตอนนี้ด้านผลกองที่หาตำแหน่งของกาสคอปอยู่เขาก็เห็นบางอย่างเขาแต่ทว่าคนที่เห็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่กาสคอปนะครับแต่คนชี้เป้าเนี่ยก็ไม่สนและให้พระเอกจัดการมันซะซึ่งคนที่พระเอกลั่นไกไปใส่นั้นก็คือคนที่กำลังใช้เครื่องบางอย่างในการหาตำแหน่งมือสไนเปอร์ให้กับกาสคอปอยู่นะครับด้านกาสคอปที่เห็นว่าลูกน้องโดนยิงมันก็รีบย้ายตำแหน่งในการซุ่มยิงทันทีส่วนทางด้านมิลเลอร์เขาก็จัดการสอยพวกนั้นไปทีละคนและตอนนี้ด้านทีมของพระเอกเนี่ยก็เห็นตำแหน่งของกาสคอปแล้วแต่ทว่ากาสคอปเนี่ยก็เห็นตำแหน่งของเขาเช่นกันพร้อมกับได้ลั่นไกออกไปจนทำให้กระสุนเนี่ยเข้าท้องอย่างจังและจังหวะที่กาสคอปจะลั่นไกซ้ำเพื่อจัดการกับมือสไนเปอร์ในทีมของพระเอกลงด้านพระเอกที่กำลังเลงหาตำแหน่งของกาสคอปอยู่เขาก็เห็นบางอย่างของกาสคอปสะท้อนแสงแดดออกมาจากพุ่มไม้เขาเลยลั่นไกออกไปก่อนที่กาสคอปจะลั่นไกจนทำให้เขาสามารถจัดการกับกาสคอปลงไปได้นะครับหลังจากที่พวกลูกน้องรู้ว่ากาสคอปหัวหน้าของมันโดนจัดการไปแล้วพวกมันก็ได้ถอยทัพหนีกันไปหลังภารกิจจบลงมิลเลอร์ก็ได้ล่ำลาพระเอกและบอกพระเอกไปว่าไว้เจอกันภารกิจต่อไป หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปดื่มฉลองกับทีมที่พวกเขาทำภารกิจสำเร็จในครั้งนี้ แต่ทว่าในตอนนั้นผู้พันก็ได้เข้ามาทักทายพระเอกและทีม และบอกพระเอกไปว่าเขาเกษียณแล้ว แต่เกษียณในแบบที่แตกต่างออกไป เพราะเขานั้นจะไปดูภาคสนามและใกล้ชิดกับพระเอกมากยิ่งขึ้น และพอพระเอกเห็นสเลเตอร์เขาก็เดินเข้าไปหาเธอทันที ซึ่งด้านสเลเตอร์เนี่ยก็ยอมรับในตัวของพระเอกไปนะครับว่าพระเอกพูดถูกเรื่องของโดรนก่อนที่พระเอกของเรานั้นจะได้ชวนเธอไปดื่มด้วยกัน และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสไนเปอร์ภาค 6 โดยในภาคนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.4 คะแนน ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังการสปอยจนจบ และเจอกับพวกเราปั๊กสตูดิโอได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ